กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันว่าถูกขัง ฝันว่าติดคุก การขังนั้นคือการถูกกักตัวอยู่ในบริเวณที่ใดที่หนึ่ง เพื่อให้สูญเสียอิสรภาพจากการกระทำบางอย่าง ถ้าหากว่าในความฝันของคุณนั้น คุณฝันว่าตัวเองถูกขัง หรือฝันว่าติดคุก คำทำนายฝันนั้นได้กล่าวเอาไว้ว่า คุณจะได้พบเจอกับโชคลาภ และคุณก็จะประสบความสำเร็จในด้านของกิจการการงานต่างๆ ที่คุณได้กำลังทำอยู่ ไม่ว่าคุณคิดจะทำอะไร คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ดังใจปรารถนา นับว่าการฝันว่าถูกขังหรือฝันว่าติดคุกนั้น เป็นความฝันที่ดีครับ เลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากฝันว่าถูกขังหรือฝันว่าติดคุก ได้แก่ สี่สอง สี่สี่ สี่สองหนึ่ง สี่สี่สอง